ย เบา เอาเที่ยวนี่ หัดเทศไปด้วย โฮ เที่ยวเด้อ โฮ คืนสามลาย ยิงปืนปากป่าเสียงบะพางปึ้งตึงคนการยืนสะพรางอยู่พร้อมเพรียงสัพพสำเนียงเสียง งาเฮ โล งและเฮ ลา เข้าชุดข้าซับสายสมอตีมารออยู่ช้างช้างเข้าชุดข้าสายสมอตีมารออยู่ช้างช้างโบกธงอยู่ควางควางแล้วก็แกว่งกวาดพอพระพายชายพัด ติดลมบน ลาตาและตนหนก็มุ่งมองตั้งเข้มสองกล้องกลัดโดยกำหนดกันหนัดคะเนไม้ นายทายก็ยักยายบายเบียงเฉลียงแล่นลอเอาทะเลลึกแลไม่เห็นฟ้า คลันบังเกิดลมสลาลาตันตั้งตีเป็นลูก อยู่เคลื่อนเครงซ้ำเผาก็โครงเครงไปตามคลื่น ตื่นเต้นเศร้ากระโดงหักกระเด็นกระดานแตกคลื่นใหญ่โยนกระทบกระแทกกระทางพังพางพังซ้ำเผาก็อับปางลงในท่ามกลางทะเลหลวง ฝูงมนุษย์ทั้งปวงไม่เหลือหลอลวนเป็นเหยื่อแก่เต้าปลาด้วยเป็นโลกิยานาวา ไม่จริงเลย พระลูกเอ๋ย พอเห็นแต่หน้าเจ้าพระพี่น้องทั้งสองเจ้าจงมาเป็นซ้ำเผาทองธรรมอาจารย์ อันนายช่างชาญจลาจำลองทำโดยกงแก้วประกำตึงด้วยเพชรแน่นนางแก้วประพานแผ่เป็นดาดฟ้าฟ้าระบุระเบิดเปิดช่องน้ำแก้วไพฑูรย์กระทำเป็นลาทอ ง โมราประดับสลับสลักราย โมราประดับสลับสลักกรอบรายรายดอกรักนวราชลุชรักเป็นโลภสัตว์ผ้าเพชรนินแนมแก้มหงวิหกละนกกนาบข้าประดารัดมังกรกัดกอดแก้วเกี่ยวเป็นการโคตรดูสดใส คลันสำเร็จสำเภาแล้วเมื่อใดพระบิดาจะทรงเครื่องต้นมงคลไปใช้สำหรับ กษัตริย์ ดังจะเอาพระสมาบัติกวัดทรงเป็นสร้อยสังวานลวงอยู่สับเสร็จจะเอาประคันตีตาประคันเพชรอันคมกล้า สุนทร จะย่างเยืองลงสู่ที่นั่งทายเพตาอันสูงละหอง ปักทวนทงเสวตชัดคันเวลาวายุพัด มาเฉยเชียว สำเภาทองก็จะลองเลี้ยว ไปตามลม สรรพสัตว์ก็จะชื่นชมโสมนัสถึงจะเกิดลมกาลพางกระพือพัดขึ้นโลพอง พึ่งจะโตแสนโตตั้งตัวเป็นลูก อยู่คลื่นโครมโทมกระแทกซ้ำเผานี่ก็ไม่ได้วอกแวกว่าวันไหวก็จะละละเลียเลื่อยเฉยไปจนถึงเมืองแก้วอันกล่าวแล้วคืออมตะมหานครนาเรือพาน พระลูกเอ๋ย เจ้าจะนิ่งนานอยู่ใหญ่ในสะสี จงมาช่วยยกพระบิดายกยอดปิยปุตตทานบีละบารมี แต่ในครั้งนี้ เถิด กันที่สองกันที่สามกันที่สี่กันที่เจ็ดกันที่เก้าก็จบด้วยประการฉนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ต่อไปโยม ทำน้ำมนต์กันโยมจุดเทียนน้ำมนต์ เดี๋ยวพญาก็ เอากันที่อะไรเดินคาถา เอากันที่7ก็ได้เดี๋ยวหลวงพ่อเอากันที่3ที่3ที่9แบ่งกันสวด
ยกไว้เทียนให้แม่